สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่าน ต้อนรับเดือนแห่งความรักกันแล้วนะคะ เราก็กลับมารับการพยากรณ์ดวงชะตากันประจำเดือนกุมภาพันธ์ ก่อนอื่นอาจารย์ต้องบอกทุกท่านก่อนนะคะว่าอาจารย์ใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ดวงชะตา เพราะฉะนั้นหากท่านผูกดวงวางลัคนาแล้วได้ลัคนาสถิตราศีมีน คำพยากรณ์ที่อาจารย์จัดให้ไว้นี้นะคะ ก็จะมีความชัดเจนแม่นยำมากกว่าดูแบบราศีด้วยนะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ดาวแห่งความรักคือดาวประศุกร์ได้โคจรอยู่ในภพกัมมะ โดยโคจรได้ตำแหน่งมหาจักรร่วมกับดาวคู่มิตรคือดาวพระอังคาร ส่วนดาวพระพฤหัสบดีนั้นก็โคจรเดินหน้าร่วมกับดาวพระเกตในภพกดุมภะ ดาวพระราหูก็โคจรทับจุดเกิดของชาวลัคนาราศีมีนที่ภพตักนุตลอดทั้งเดือน จะส่งผลอย่างไรในเรื่องของการเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ เรามารับชมรับฟังกัน ดาวพระพฤหัสบดีนะคะ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมีน ได้โคจรอยู่ในภพกดุมภะ โดยโคจรได้ตำแหน่งราชาโชค ส่งผลให้ตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์นี้ ชาวลัคนาราศีมีนจะทำอะไรก็จะได้รับความสะดวกสบาย มีคนคอยการเกื้อกูล ส่งเสริมเป็นช่วงโดดเด่น และชาวลัคนาราศีมีนนั้นก็จะมุ่งมั่นอยู่กับเรื่องของการหาเงินหาทองสร้างรายได้ บวกกับท่านเองนะคะ จะรู้จักบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินชีวิตได้เป็นอย่างดีด้วย อาจจะไปสนใจกับเรื่องลึกลับ ศาสตร์ลึกลับ ช่วงนี้นะคะ ลางสังหรณ์ของท่านค่อนข้างแม่นยำ คาดการเหตุการณ์ต่างๆได้ค่อนข้างดี ไม่ค่อยผิดพลาด ดาวพระอังคารนะคะที่โคจรร่วมกับดาวพระศุกร์ที่ได้ตำแหน่งมหาจักรและเป็นดาวคู่มิตรกัน โดยโคจรอยู่ในภพกัมมะ ส่งผลให้นอกจาก ชาวลัคนาราศีมีนจะมุ่งมั่นในเรื่องของการหาเงินหาทองสร้างรายได้ ท่านเองอาจจะคิดวางแผนในเรื่องของการทำงาน การลงทุน คิดถึงเรื่องของการสร้างเนื้อ สร้างตัว สร้างหลักสร้างฐาน มีโอกาสตั้งตัวได้ ประสบความสำเร็จ มีผู้ใหญ่เจ้านาย ให้การเกื้อกูลส่งเสริมท่านเป็นอย่างดีด้วย แถมนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนนั้นยังได้เพื่อน ได้เจอสังคมที่ดี เพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจ คอยช่วยเหลือชี้ช่องทางดีๆมาให้ท่าน และบวกกับว่าท่านจะมีเกณฑ์ได้เดินทางบ่อยทางใกล้และไกล หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดขึ้น แต่เป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างดี สิ่งที่ชาวลัคนาราศีมีนนั้นต้องระวัง คือความใจใหญ่นะคะ ใจอ่อนเชื่อคนง่าย โดยมากมักจะเสียรู้นะคะ กับคนที่เข้ามาพูดจาดี พูดจาหวานล้อมแต่แฝงไปด้วยผลประโยชน์ บางท่านก็กล้าทุ่มกล้าเสี่ยง โดยมักจะถูกชี้นำในสิ่งที่เกินจริง เช่นพวกขายฝันนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ที่เกิดจากการขับรถขับราการเดินทาง และอุบัติเหตุจากการทำงาน เกิดจากความซุ่มซ่ามของตัวท่าน หรือความเผลอเรอขาดสติ สรุปแล้วนะคะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีมีนนั้นต้องระวัง ก็คือการขาดสติ รวมถึงทำอะไรที่ผิดกฎหมายทุจริต ก็ไม่สมควรเป็นอย่างยิ่ง ทางด้านการเงินนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีมีนคือดาวพระอังคาร ได้โคจรอยู่ในภพกัมมะ ทำให้เรื่องรายได้การเงินยังคงไหลมาเทมา หยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทอง โดยชาวลัคนาราศีมีนอาจได้เงินจากการ ตกเบิก เงินค้างจ่าย เงินมีปัญหาก่อนหน้า จะได้รับการแก้ไขจัดการ แถมยังมีโอกาสได้เงินจากการทำงาน ประเภทการติดต่อตัวแทนนายหน้า การเป็นคนกลางคอยประสานงาน หรือแม้แต่ธุรกิจนำเข้าส่งออก ต่างถิ่นต่างแดนสื่อโซเชียล รวมถึงอาชีพขายของเก่าขายประกัน อาชีพพวกเกี่ยวกับความเชื่อ พวกของขลังเครื่องรางสายมูเตลูต่างๆอีกด้วย หรืออาชีพที่ปรึกษาหมอดูก็ได้ ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ดาวพระอังคารนะคะจะโคจรเข้าภพลาภะ โดยโคจรร่วมกับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นคู่ศัตรู และเจอดาวพระพุธซึ่งเป็นคู่วิวาทะ ทำให้ในด้านดีนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนจะหาเงินได้ง่าย ได้เงินเยอะ อาจได้เงินมาจากเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ยวดยานพาหนะที่ดิน ได้เงินจากการแข่งขันการมีคู่แข่ง การหัวประมูล ท่านใดที่จะทำเรื่องเกี่ยวกับการกู้หนี้ยืมสินสินเชื่อไฟแนนซ์ก็พอทำได้ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นไปกับภาระหนี้สินผูกพัน ถูกค่าปรับ ค่าธรรมเนียม ถูกหักถูกทอนในส่วนที่ท่านพึงจะได้ หรือได้ไม่เต็ม การตกลงเจรจาในเรื่องของการเงิน ก็ขอให้ชัดเจนเคลียร์กันให้ดีด้วย ในวันที่ สิบสาม นะคะ กุมภาพันธ์ ดาวพระอาทิตย์นะคะ จะโคจรเข้าภพวินาศ ตามมาด้วยดาวพระศุกร์ก็จะโคจรเข้าภพลาภะ ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ ดาวพระพุธก็จะโคจรเข้าภพวินาศ ทำให้ช่วงนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมีนนั้น ต้องระวังจะมีค่าใช้จ่ายระวังทรัพย์สินสูญหายเสียหายถูกขโมย การติดต่อเจรจาดูจะเสียเปรียบอยู่บ้าง ระวังเรื่องของการเสียเครดิต เสียชื่อเสียงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะรับปากใครในช่วงนี้ ท่านต้องดูให้ดีว่าท่านสามารถที่จะทำได้ตามที่พูด ตามที่ตกลงไหม ถ้าหากทำไม่ได้ ก็ไม่ควรรับปากใครในช่วงนี้ ทางด้านการงาน ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ สภาวะทางด้านการงานของชาวลัคนาราศีมีนนั้น ดูจะเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างดี มีความโดดเด่น มีความมั่นคง แถมผลตอบแทนในเรื่องของการงานก็ไปได้ดีด้วยนะคะ ทำมากได้มาก ได้รับความร่วมมือที่ดี เกี่ยวกับเรื่องของการงานอีกด้วยนะคะ แถมยังได้มิตรที่ดีให้การช่วยเหลือ ชี้ช่องทางทางด้านการงานมาให้ เพราะฉะนั้นใครที่ว่างงาน ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ท่านจะสมัครงาน หรือไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อน โดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะ ผู้ใหญ่เจ้านายจะให้การเกื้อกูลท่าน แต่พอครึ่งเดือนหลังไปแล้ว ต้องระวังความผิดพลาดในเรื่องเอกสาร สัญญา การทำข้อตกลง เจรจาการต่อรองใดๆ ดูจะเสียเปรียบและมีปัญหาเกิดขึ้น ทั้งในเรื่องการพูด การแสดงความเห็นกับคนหมู่มาก ไม่ควรออกตัวแรงจนเกินไป อาจจะมีศัตรูคู่แข่งคอยจ้องเล่นงานท่านอยู่แบบลับๆก็ได้ ทางด้านความรักคนโสดนะคะ มีโอกาสพบเจอคนถูกใจนะคะ เข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ดูแล้วก็เกื้อกูลกันดี หรืออาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ หรืออยู่ในสื่อโซเชียลออนไลน์นั่นเอง ทางด้านคนที่มีคู่ครองแล้วเนี่ย ยังให้การเกื้อกูลซึ่งกันและกันค่อนข้างดีนะคะ คู่ครองคงรักของท่านอาจนำโชคนำลาภมาให้ พึ่งพาได้ แต่ก็ต้องระวังจะมีปัญหาไม่คาดคิด ไม่คาดฝันเกิดขึ้น โดยมากแล้วนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี้ย มักจะมาจากเรื่องเล็กๆนะ เพราะฉะนั้นให้ท่านประคับประคองกันให้ดี โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลังที่จะเกิดขึ้นนี้ด้วย และอาจารย์นะคะ ต้องขอขอบคุณเลยนะคะ ทุกกำลังใจ ไม่ว่าจะเป็นการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะ และต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ผ่านมาทางคอมเมนต์ให้อาจารย์ด้วยนะ หากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไป ก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ